มื้อนี้จะพาเข้าครัวตอนแลงๆจ้า อันนี้วัตถุดิบหลักมื้อนี้เด้อค่ะ สาหร่ายน้ำจืดค่ะ เม็ดเล็กๆเหมือนเม็ดไข่กุ้งไข่ปลาเนี่ยค่ะ เอิ้นว่าไข่ผำเด้อค่ะ ไข่ผำเป็นสาหร่ายเด้อค่ะ สาหร่ายชนิดหนึ่งนะคะ นำมาประกอบอาหารทานได้จ้า มื้อนี้เฮาสิมาแกงแบบอีสานค่ะ กับมีไข่ผำเด้อค่ะ เป็นวัตถุดิบหลักค่ะ แล้วก็เฮาจะแกงแบบใส่หมูสับค่ะ ไผสิใส่หมูสามชั้นก็ได้เด้อค่ะ แต่ว่ามื้อนี้เฮาจะใส่หมูสับแล้วก็ใส่น้ำใบยะนางค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปลงมือแกงกันเลยเด้อค่ะ ขั้นตอนแรกเด้อค่ะ เฮาก็ตั้งภาชนะที่เฮาสิใส่แกงเนาะค่ะ ก็สิใส่พริก ตะไคร้แล้วก็หอมแดงลงไปค่ะ อันนี้เราจะรวนหมูให้สุกก่อนนะคะ เราจะผัดผัดหมูก่อนนะคะ อ่า สิผัดหมูก่อน ถ้าใส่หมูสามชั้นก็ได้เด้อค่ะ บางคนก็ใส่หมูสามชั้นใส่กระดูกหมูค่ะ หรือว่าถ้าแกงแบบอีสานแท้ๆมันก็จะบ่ใส่หยังเด้อค่ะ อ่า เดี๋ยวเติมน้ำนิดนึงค่ะ รวนหมูให้สุกเลยเด้อค่ะ อ่า รวนหมูสุกแล้วนะคะก็สิใส่น้ำใบยะนางลงไปค่ะ เดี๋ยวใส่ลงไปนิดนึงก่อนเนาะค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยไข่ผำค่ะ ไข่ผำเม็ดเขียวๆแบบนี้เด้อค่ะ ไข่ผำหรือว่าสาหร่ายน้ำจืดนะคะ นี่ texture ก็จะเป็นเหมือนไข่กุ้งไข่ปลาจั่งซี้ล่ะค่ะ เม็ดน้อยๆน่ารักเขียวๆจุ๋มจิ้มค่ะ ใส่ลงไปเลย สิฮู้ได้จั่งใดว่ามันสุกเนาะค่ะ สีเพิ่นก็จะจะเปลี่ยนนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเพิ่นสุกนะคะ สีก็จะเริ่มเข้มขึ้นแบบนี้ค่ะ จากสีเขียวอ่อนๆเนาะค่ะ นี่เห็นบ่ค่ะ สีจะเริ่มเข้มขึ้นนะคะ บัดนี้เราก็จะเริ่มปรุงรสกันเลยค่ะ แกงอ่อมเด้อค่ะ น้ำปลาร้าจ้า ใส่ลงไป ชูรสค่ะ ใครบ่กินก็บ่ต้องใส่เด้อค่ะ ผงชูรสนี่ อ่า คนให้เข้ากันค่ะ เอาจริงๆก็สิปรุงรสแค่สองอย่างนี่แหละเด้อค่ะ ก็ชิมรสชาติเบิ่งค่ะ แบบที่เฮามักนี่แหละค่ะ เดี๋ยวจะใส่ข้าวคั่วนำนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ข้าวคั่วค่ะ ใส่ลงไป เพิ่มความข้นหนืดเด้อค่ะ รสชาติก็ชิมเบิ่งเด้อค่ะ นี่สารอาหารหลักๆก็คลอโรฟิลล์นะคะ <laughs> คลอโรฟิลล์นะคะ สาหร่ายเนาะ มีคลอโรฟิลล์ ใส่เนื้อหมูลงไปเพื่อเพิ่มโปรตีนด้วยจ้า อาจสิตกใจเนาะสีเขียวๆ สาหร่ายค่ะ สาหร่าย <laughs> พืชตระกูลสาหร่าย ชิมเบิ่งค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เพราะว่าสีไข่ผำมันก็เปลี่ยนแล้วเนาะค่ะ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ อ๋อลืมอย่างนึงค่ะ ผักอีตู ผักอีตู อ่า ตบท้ายด้วยผักอีตูจ้า โอเค ใส่อีตูลงไปค่ะ แกงอีสานเนาะค่ะ แกงอ่อมอีสาน แกงอ่อมไข่ผำค่ะ เสร็จแล้วจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า เห็นบ่ง่ายบ่ค่ะ ง่ายเนาะ <laughs> อาหารอีสานเฮ็ดง่ายๆอย่าว่าเด้อค่ะ เมนูนี้ลูกสาวข่อยสองคนมักๆเด้ เรียบร้อยแล้วจ้า แกงอ่อมไข่ผำใส่หมูสับจ้า อ่า เรียบร้อยแล้วจ้า ตักเสิร์ฟจ้า หน้าตาสิตกใจเด้อค่ะแหล่ๆดำๆ แต่อร่อยเด้ กรุบๆเด้อค่ะ กรุบๆค่ะ ก็ถามว่าได้คุณค่าทางสารอาหารอยู่เด้อค่ะ ค้นหาเอาเด้อ สรรพคุณคุณสมบัติคุณประโยชน์ของไข่ผำนี่ ค้นในเน็ตได้เลยจ้า ใส่โปรตีนด้วยค่ะ มีหมูสับด้วยนะคะ แกงแบบอีสานมันก็จะนัวๆเด้อค่ะ ก็จะนัวๆเนาะ อืม ไผเคยกินก็จะฮู้เด้อค่ะว่ามันแซ่บเนาะค่ะเนาะ แกงไข่ผำค่ะ ไข่ผำนะคะ ไข่ผำจ้ะ นี่เลยเรียบร้อยแล้วจ้า โอเคค่ะ เมนูอีสานนะคะ อีสานแท้ๆดั้งเดิมเลย นี่ ของหากินยากค่ะ อาหารตามฤดูกาลเหมือนกันค่ะ จังไดก็ถ้าเห็นอยู่ตลาดก็ซื้อมาแกงนะคะ เห็นอยู่ในน้ำก็ซาวขึ้นมาค่ะ เอามาล้างทำความสะอาดแล้วก็มาแกงมากินค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ เอาเมนูแปลกๆอาหารพื้นบ้านมาให้เบิ่งเด้อค่ะ ถ้ามาคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อค่ำ <laughs> นี่สองสาวมากหลายค่ะ แกงไข่ผำค่ะ
อืม
แซ่บแซ่บแซ่บเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
มาก
โอ้ย แกงไข่ผำค่ะป๊าป๊าลุงกำนันซื้อมาฝากจากอำเภอคำม่วงค่ะ
คนที่มี
จังหวัดกาฬสินธุ์แถวนี้บ่มีเด้อค่ะบ่ค่อยมี
คนที่มีพระคุณ
แกงใส่หมูสับ เออ คนที่มีพระคุณ บ้านโพน บ้านโพน บ้านโพนอร่อย
เนี่ยกินอย่างนี้คือจะฟินมากค่ะ
จะฟินมากเลย คำโตๆใช่ไหมคะ อ่า โอเค แล้วลุงกำนันมีอะไร มีเห็ดเผาะเพียวๆเลยจ้า ทั้งเผาะหนังเผาะฝ่ายด้วยค่ะ
น้ำมันนัวมาก
<laughs> น้ำมันนัวมากเลย โอเคค่ะ บ๊ายบาย
อร่อยอ่ะ
<laughs>